ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติจับกุมเครือข่ายเว็บไซต์การพนันออนไลน์ข้ามชาติมียอดเงินหมุนเวียนหลายร้อยล้านบาทพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งจัดตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติตัวย่อก็คือสปอส.ตร. ภาษาอังกฤษก็คือ Thailand's Action Task Force for Information Technology Crime Suppression การนี้ได้มอบให้กับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมกำกับชุดปฏิบัติการประจำศูนย์โดยเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2562 คณะเจ้าหน้าที่สปอส.ตร. ชุดที่ 13 พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนได้ร่วมกันจับกุมตัวนายกฤตภพชีธรรมรัตน์ 40 ปีพร้อมพวกรวม 8 รายตามหมายจับของศาลจังหวัดพระโขนงที่ 4-15/2562 กระทำความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันทายผลฟุตบอลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตโดยผิดกฎหมายเป็นอั้งยี่และร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติพฤติการแห่งคดีก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้ทำการสืบสวนทราบว่ามีเว็บไซต์ที่จัดให้มีการเล่นการพนันผ่านระบบอินเทอร์เน็ตโดยมีผู้เล่นเป็นคนไทยจำนวนมากคือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า www.i99bet.net ซึ่งมียอดเงินหมุนเวียนเป็นจำนวนกว่า200ล้านบาทเจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานกระทั่งทราบว่าเว็บไซต์ดังกล่าวนี้มีนายกฤตภพชีธรรมรัตน์กับพวกร่วมกันเป็นเครือข่ายในการจัดให้มีการเล่นโดยมีการตั้งสำนักงานอยู่ที่ต่างประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าทำการตรวจค้นจับกุมอย่างไรก็ตามชุดสืบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งทราบว่าผู้ที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์และผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดให้มีการเล่นการพนันนี้เป็นกลุ่มคนไทยทั้งหมดจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานต่อศาลจังหวัดพระโขนงออกหมายจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งเครือข่ายจับกุมตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางประกอบไปด้วยสมุดบัญชีบัตร ATM เอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องนำส่งตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งสถานีตำรวจนครบาลประเวศกรุงเทพมหานครดำเนินคดีตามกฎหมาย
คือในการดำเนินการนะครับนะก็ปัจจุบันยอมรับว่าใช้อินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้โลกเรามีอินเทอร์เน็ตที่ไหนมีอินเทอร์เน็ตก็เล่นได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะนั่งอยู่ริมถนนนั่งอยู่ชายหาด เล่นอินเทอร์เน็ตได้หมดวันนี้จะสังเกตนะครับเมื่อก่อนเนี่ยการเล่นการพนันของไทยเรามีตู้ม้าใช่ไหมครับมีตู้ม้ามีโต๊ะบอลต่างๆเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะเขาใช้ออนไลน์อินเทอร์เน็ตหมดด้วยเหตุนี้ณวันเนี่ยถึงจะมีมากยิ่งขึ้นนะครับนะแล้วก็ การใช้ออนไลน์ก็มีภาพสวยๆนะครับเป็นการชักชวนผู้เล่นนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจับกุมได้หมดทั้งกระบวนการนะครับนะแล้วจะขยายผลอีกนะครับซึ่งอาจจะมี4คนเพราะฉะนั้นรูปแบบวิธีการก็จะใช้วิธีการแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ รัฐบาลโดยเฉพาะท่านผบ.ตร.จึงได้ตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขึ้นมานะครับเพราะว่า วันหน้าเนี่ยจะเป็น 5G นะครับทำให้อาชญากรรมประเภทนี้มีมากขึ้นแน่นอน